World Rangers Day นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งหนึ่งโอกาสที่พวกเราใช้เวลาวันนี้ในการที่จะรำลึกถึงคุณงามความดี เกียรติยศ ความเสียสละ ความทุ่มเทนะครับรวมถึงระลึกถึงเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าที่ปฏิบัติหน้าที่จนเสียชีวิต หรือบางท่านได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพจนตลอดชีวิตก็มี วันนี้เป็นวัน ยิ่ง รักษา ไม่ใช่ง่าย มีวันรู้เด็ดขาดว่ามันต้องเสียสละต้องอาศัย ทุ่มเทขนาดไหน การที่เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าของพวกเรานับหมื่นชีวิต ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายออกทะเล นับวันนับคืนจากผู้เป็นที่รักไม่ว่าจะเป็นภรรยาและลูกๆ พ่อแม่ และออกไปแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าพยานอันตรายที่รออยู่เบื้องหน้านั้นคืออะไรบ้าง บท ของผู้พิทักษ์ป่านั้น ไม่ยิ่งย่อนกว่า เปรียบเสมือน ป่าเหล่านี้คือ ของทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะคอยปกป้องดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติบนบกและในทะเลไทย ร่วมกับประเทศในโลก หลองและมารำลึกถึงความสำคัญ และขอขอบคุณผู้พิทักษ์ เองทางกระ ป่านั้นมีความเป็นอยู่ที่ เราได้ใช้ความพยายามหลายปีนะครับ การที่จะขอเพิ่มอัตราค่าตอบแทนจาก 9,000 บาท เป็น 11,000 บาท ซึ่งวันที่ 1 ตุลาคมนี้จะมีผลบังคับใช้ ทางกระทรวงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ และทางทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้ความสำคัญกับเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าของเรา ต้องยอมรับว่าเงินจำนวน ที่ แต่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของพวกเราผู้บริหารที่ นะครับ และเห็นถึงความสำคัญและเข้าใจถึงความเดือดร้อนของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าของพวกเราทุกๆคนครับ
ท่านครับผู้พิทักษ์ป่าจากบทบาทของการรักษาป่าในภาวะที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันจะมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ผมคิดว่าจากนี้ไปบทบาทของผู้พิทักษ์ป่าจะทวีความสำคัญมากขึ้น จากการที่เมื่อไม่กี่วันมานี้ ท่านเลขาธิการสหประชาชาติ ท่าน นิโอ กัวติเรส ได้บอกแล้วนะครับว่าขณะนี้โลกของเรามีข่าวดีก็คือว่าออกจากสถานการณ์โลกร้อนแล้ว แต่กลายเป็นสถานการณ์โลกเดือดแทน แสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่เราจะต้องปกป้องทุกๆตารางนิ้วของความเป็นสีเขียว ปกป้องผืนป่าของพวกเรา ดูแลรักษาท้องทะเลของพวกเราให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สามารถจะต่อสู้กับก๊าซเรือนกระจก แล้วก็สิ่งต่างๆที่มนุษย์เราผลิตขึ้นได้ ดังนั้นผู้ที่จะปกป้องทรัพยากรเหล่านั้น ความ เรียกว่าความเขียวขจีและความอุดมสมบูรณ์เหล่า ป่าของ วันจากนี้ไปบทบาทของ ไม่ใช่เพียงแค่จะปกป้องทรัพยากรธรรมชาติแล้วแต่กำลังจะปกป้องโลกใบนี้ปกป้องชีวิตของมนุษยชาติด้วยเช่นกันเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ของเราทุกๆคนนะครับ
วันนี้ครอบครัวของผู้ที่สูญเสียมารับเกียรติบัตรหนึ่งในนั้นสองในนั้นเป็นผู้ที่เสียชีวิตจากการถูกช้างป่าทำร้ายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ มันจะมีอะไรใหม่หรือทิศทางที่ใหม่กว่านี้ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องช้างป่าออกไปแล้วเจ้าหน้าที่ยังคงยัง safety หรือ protect ตัวเองได้ปลอดภัยขึ้นไหมครับ
ปัญหาระหว่างคนกับช้าง ปัญหา ต้องเรียกว่านับ10 ปี การที่เราเร่งสร้างแหล่งอาหาร ดันช้างให้ออกมารบกวนพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าประเทศไทยของเรานั้นมีอยู่323 ล้านไร่มีผืนป่าอยู่100 กว่าล้านไร่เท่านั้นไม่เพิ่มไปกว่านี้ในสวนทางกันกับจำนวนประชากรมนุษย์นะครับวันนี้เรามีอยู่66 ล้านคนเดี๋ยวก็จะเป็น67 ล้านและเพิ่มขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆดังนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนและสัตว์ป่าและธรรมชาตินั้นจะต้องเรียนรู้ครับที่จะต้องอยู่ด้วยกันนะครับไม่รุกรานซึ่งกันและกันและเคารพในสิทธิซึ่งกันและกันเพราะมิฉะนั้นแล้วบทบาทหน้าที่นั้นจะตกมาอยู่กับผู้พิทักษ์ป่าเจ้าหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องคอยปกป้องนะครับทั้งมนุษย์และสัตว์ป่าอย่างเช่นช้างเป็นต้นในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราพยายามที่จะหาอุปกรณ์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาอำนวยความสะดวกการทำงานของเจ้าหน้าที่ของพวกเราเพื่อป้องกันอันตรายหรือสามารถทำงานได้จากระยะไกลที่ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงหน้างานนะครับกับสัตว์ป่าทั้งหลายนะครับ
2 ปีของแก่งกระจานคิดว่าจากนี้ไปจะต้องปรับปรุงหรือดูแลพื้นป่าแห่งนี้ยังไง
ผมคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การปรับปรุงแต่เป็นการรักษาความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในแก่งกระจานนี้กว่า2 ล้านไร่ให้มีความอุดมสมบูรณ์เช่นนี้และรักษาสามารถรักษาสถานภาพของมรดกโลกเอาไว้ทุกๆ ครั้งที่มีการประเมินมีหลายฝ่ายจับตาดูอยู่นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศดังนั้นด้วยศักยภาพของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าของพวกเราทุกๆคนในการทำงานดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและในขณะเดียวกันทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นคือหัวใจสำคัญคนและป่าจะต้องอยู่ด้วยกันได้นะครับ
ในฐานะรัฐมนตรีทรัพยากรนะครับกับแนวความคิดที่จะให้กะเหรี่ยงขึ้นไปอยู่บนที่บางกลอยบนท่านคิดว่าจะต้อง
ผมคิดว่าเรื่องนี้คงจบไปนานแล้วนะครับเพราะว่ามีคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดออกมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นการที่จะให้ไปอยู่ตรงไหนอย่างไรนั้นคงจะไม่ใช่ประเด็นอีกต่อไปหัวใจสำคัญไม่ใช่ขึ้นไปอยู่ที่ใดแต่ที่ที่พี่น้องประชาชนอยู่นั้นนะครับจะต้องได้รับการอำนวยความสะดวกจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในการทำการเกษตรนะครับและที่สำคัญการส่งเสริมการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนเหล่านั้นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้พื้นที่ในการดำรงชีพเยอะขึ้นเกินไปกว่านี้นะครับ
จะกลับมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์อีกไหมครับ
อันนี้ตอบไม่ได้นะครับจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าด้วยเวลาที่เหลืออยู่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ผมจะใช้เวลาทุกนาทีและทุกวินาทีอย่างเต็มที่ทำงานจนกระทั่งจะมีพระบรมราชโองการให้ผมออกจากตำแหน่งแล้วก็คงจะส่งไม้ต่อให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่านต่อไปนะครับ
ในฐานะนักการเมืองคิดว่ามีความจำเป็นต้องรีบตั้งรัฐบาลไหมครับ
จำเป็นครับเพราะว่าเงินงบประมาณวันที่1ตุลาคมนี้ถ้าตามหลักนั้นจะเข้าสู่ปีงบประมาณ 2567 แล้วนะครับโครงการหลายโครงการแม้แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองมีหลายโครงการที่จะต้องใช้เงินงบประมาณปี 2567 ยังไม่นับถึงสนธิสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆที่เราได้ให้ไว้กับนานาอารยประเทศที่จะต้องทำนะครับดังนั้นการตั้งรัฐบาลยิ่งช้าไปเท่าไหร่ประเทศชาตินะครับ GDP การส่งออกการนำเข้าการพิทักษ์หลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะได้รับผลกระทบกันไปตามๆกันดังนั้นการมีรัฐบาลที่เร็วยิ่งเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ตัดสินใจหรือยังครับ
ขอบคุณครับ